โรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคม จัดโครงการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตที่สโมสรนายทหารโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคม พันเอกสงครามโชคชัย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคม เป็นประธานเปิดโครงการ KPJH เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตวันโรคหลอดเลือดสมองโลก โดยมีกำลังพลและครอบครัวกว่า 200 นายเข้าร่วมกิจกรรม พันโทอิสรัตน์กิติสยาม ประธานคณะกรรมการวิชาการโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคมกล่าวว่า ด้วยวันที่ 29 ตุลาคมของทุกปี เป็นวันโรคหลอดเลือดสมองโลก ดังนั้นเพื่อเป็นการสร้างความรู้ให้แก่บุคลากร ให้สามารถป้องกันดูแลสุขภาพตนเองและครอบครัว ให้ห่างไกลจากโรคหลอดเลือดสมองได้ หน่วยยูนิสคูลร่วมกับกลุ่มงานดูแลผู้ป่วยอายุรกรรม และกองส่งเสริมสุขภาพและเวชกรรมป้องกัน จึงได้จัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้น เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ ส่งเสริมให้โรงพยาบาลค่ายประจักษ์เป็นชุมชนออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง กิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการบรรยายให้ความรู้ โรคหลอดเลือดสมอง การป้องกันและการรักษาฟื้นฟู ส่งเสริมให้มีการออกกำลังกายด้วยการเต้นแอโรบิก ยืดกล้ามเนื้อ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาต ทางด้านผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคมกล่าวว่า ปัจจุบันพบผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองรายใหม่เพิ่มขึ้นทุกปี โรคนี้ต้องเน้นการส่งเสริมสุขภาพและป้องกัน เพื่อลดปัจจัยเสี่ยงจากการเกิดโรค รวมทั้งพัฒนาระบบการดูแลรักษาให้มีประสิทธิภาพ ควบคู่ไปกับการส่งเสริมให้มีการออกกำลังกายเป็นต้น
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
สอง สาม